เปิดแล้วจ้า MEGA Harborland สาขานี้ใหม่เอี่ยมเลยจ้ะแม่ ๆ อยู่ที่ The Mall Lifestore Bangkae จ้ะ สาขานี้มาในธีม Aqua World มหานครหฤหรรษ์มหัศจรรย์ใต้สมุทรจ้ะบนพื้นที่กว่า 12,000 ตารางเมตรจ้ะแม่เล่นกันจุกๆ ไปเลยทั้งวันจ้ะ ซึ่งสาขานี้เขาก็จะมีเป็น 2 โซนนะคะ เป็นโซน Harborland นะคะ แล้วก็โซน Harbor Island แม่ ซึ่งจะเปิดเร็วๆนี้จ้ะ ที่สำคัญที่นี่เขามีเครื่องเล่นไฮไลท์ด้วยนะแม่ โดยเฉพาะตัวนี้ Tag Challenge จ้า เป็นเกม Interactive Touch นะแม่แบบว่าตามล่าหาปุ่มไฟสองแสบชอบมากคือเล่นไม่หยุด อีกหนึ่งไฮไลท์ต้องตัวนี้เลย Switchback Parkour จ้าสนามประลองความเร็วนะคะ ฝ่าด่านสิ่งกีดขวางทั้งขาไปและขากลับโอ้ยสองแสบคือสนุกมาก เพราะว่าแบบมันดู challenge มากเลยนะคะสองสาวรีบแบบมาหยุดเวลานะคะ ว่าแบบใครจะเร็วกว่ากันโอ้ยสภาพแต่ละนาง ปล่อยพลังกันสุดๆจ้าด่านนี้ ไปกันต่อจ้าสิ่งไฮไลท์ยังไม่จบนะคะ ที่นี่เขามี Sissy Fox ด้วยแม่เกม AR Interactive นะแม่แบบว่าควบคุมบอลทะลุมิติงี้ ถึงแม้ตัวเชอชาและความสูงของลูกบอลนั้นจะพอๆกันนะคะ แต่สองสาวก็คือสนุกมากควบคุมบอลก็ไม่หยุดเฮ้ยเอาจริงแค่โซน Harborland โซนเดียวเดียวก็คือแบบว่ามีอะไรให้เล่นตั้งเยอะตั้งแยะแม่อยู่ทั้งวันยังไม่อิ่มยังไม่พอ นอกจากโซน interactive สนุกๆแล้วนะจ๊ะนี่ก็มีโซนแบบปั่นจักรยานออกกำลังกายน่ารักเป็นแท็กซี่กันไปจ้ะและโซนนี้คือโซนโปรดของเชอชาเลยจ้ะเล่นคู่เล่นเดี่ยวมาให้หมด และโซนนี้อีแม่ love มากนะจ๊ะมีเก้าอี้นวดให้ด้วยนะจ๊ะรอลูกรอยลูกปัดระบายสีไปจ้ะจ้าตามเชอชามาสนุกกันเลยที่ MEGA Harborland Aqua World